สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใกล้จะครบ1เดือนแล้วกับปฏิบัติการไล่จับความอ้วนที่ซ่อนอยู่ในพุงครับหลังอาสาสมัครทั้ง5คนเนี่ยเริ่มแยกย้ายกันไปลดพุงอย่างจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและบางคนเนี่ยต้องบอกว่าทำอย่างหักโหมมากๆเช่นคุณสิงห์ครับงดอาหารไม่กินแป้งไม่กินกาแฟ
มื้อกลางวันเปลี่ยนไปไหม
มื้อกลางวันเปลี่ยน แป้งถ้าไม่กินได้ก็ไม่กิน ไปกินผักผลไม้ ส้มตำกินน้อยน้อยมากกินแบบนิดเดียวอะ
การเลิกการกินข้าวเลยนั้นเนี่ยเราจะขาดพลังงานบางส่วน มันก็จะทำให้เราร่างกายเราอ่อนแอได้ ถ้าเราหยุดกินข้าวเลย แล้วน้ำหนักเราลดได้ แต่เรากลับไปกินข้าวใหม่ อันนี้จะเกิด yoyo effect ก็ต้องขอเตือนกัน
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าการหักโหมลดน้ำหนักด้วยการปฏิเสธการกินไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับเพียงแค่เราหันมาจัดการมื้ออาหารในแต่ละวันให้ดีก็ทำให้เราลดน้ำหนักได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
วัยทำงานที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป เป็นวัยที่ความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อเริ่มเสื่อมโทรมลง ดังนั้นจึงต้องพิถีพิถันในการบริโภคอาหารกันด้วยครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ การวางแผนอาหารในแต่ละวัน ควรจะรับประทานอาหารให้เป็น3มื้อใหญ่ มื้อเช้าต้องกินอย่างราชา โดยเฉพาะช่วง 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา เพราะเป็นช่วงเวลาที่กระเพาะอาหารทำงาน โดยต้องรับประทานสารอาหารให้ครบ 5 หมู่ และอยู่ในปริมาณที่พออิ่ม เพื่อให้กระเพาะอาหารแข็งแรง และพร้อมสำหรับการเริ่มงานในแต่ละวัน พักกลางวันตอนมื้อเที่ยง กินแบบข้าหลวง เพื่อพร้อมสำหรับการทำงานในช่วงบ่าย โดยให้เพิ่มปริมาณของผักสดในมื้ออาหารให้มากขึ้น ปิดท้ายด้วยมื้อเย็น โดยการกินแบบยาจก ด้วยอาหารเบาๆ เน้นไปที่โปรตีนจากเนื้อปลาหรือถั่ว เพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอช่วงที่เราหลับนั่นเอง
นี่เป็นข้อมูลสำคัญมากคุณผู้ชมครับว่าการควบคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยลดน้ำหนักได้แค่ 9% เท่านั้นเองการออกกำลังกายอย่างเดียวจะลดน้ำหนักได้แค่ 1% ครับแต่ถ้าทำทั้ง2อย่างควบคู่กันไปคุณสามารถลดน้ำหนักได้ถึง 90% เลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามชมรายการของเราแอนดี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาได้ทางแฟนเพจลดพุงลดโรคและติดตามชมพวกเขาได้ในรายการ The Firm องค์กรซ่อนอ้วนทุกวันจันทร์ 20:20 น.พร้อมทั้งตามความเคลื่อนไหวได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติครับ
แต่นี้ไม่เห็นเขาซื้อเข้ามาทานเลยอ่ะก็แปลกอยู่ว่าเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วแหละตอนเนี้ย
เงินมันเหลือเลยล่ะครับเพราะปกติถ้าผมไปเที่ยวทีเนี่ย1,200 3,000ก็หารกันกินกันเอง